สวัสดีค่ะ มุมประจำสวยๆ อากาศดีๆ นะคะ พรุ่งนี้น่าจะไม่ได้มานั่งแล้วนะคะ พรุ่งนี้ก็จะกลับแล้วนะคะ ถ่ายให้ดูวิวสวยๆ อีกวันหนึ่งค่ะ สวยสวยพี่น้อง งามค่ะ สะออน คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ว่าก็มีคนลงเล่นอยู่ประปราย แต่วิวดีค่ะ อากาศดี เขาเจ้าลงเล่นแบบประมาณบ่คนละโดด ประมาณ 4-5 นาทีก็ขึ้นไปนั่งอาบแดดเลยจ้ะ งามอีหลีจ้ะ สวยสวย ถ้ามีโอกาสก็จะมาอีกนะคะ มีโอกาสเราก็จะมาอีกนะคะ แต่ได้ยินว่าปีหน้าก็จะพามาอีกค่ะ สวยๆ ใต้ตัวอาคารนี่แหละ เราตากแดดไม่ค่อยไหว พี่น้องงามบ่จ้า สวยไหมคะ อันนี้คือมุมโปรดของเรา มุมโปรดของเรา สวยจังเลย ลมเย็นเย็นพี่น้อง เย็นดีขนาดเลย เย็นดี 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 คิดฮอดสมัยไปนอนนา <laughs> ยาย อารีย์ได้อารมณ์นั้นเด้จ้า สมัยตอนเป็นเด็กน้อยไปนอนนาก็อารมณ์แบบนี้แหละจ้า เฒ่ามาก็มานอนโรงแรมบ่ แต่น้อยๆ ก็นอนนาบ่พี่น้อง เบิ่งในเรือก็ได้ เมิดมื้อเมิดเว็น จักเขาเจ้าไปไส เฮาก็มานั่งเบิ่งเพิ่นอยู่ทุกมื้อ ดูทุกวันก็มีความสุขทุกวัน ปีหนึ่ง 300 กว่าวัน 365 วันบ่ 1 ปีมี 360 หรือ 65 วันจ้ะพี่น้อง บ่มั่นใจแล้ว แฮ่งเฒ่ามาความจำก็เลอะเลือนแล้วจ้ะ ก็ได้มาพักอยู่ปีละ 28 วัน นอกนั้นก็ทำงานจ้า รู้จักหาความสุขให้ตัวเอง แค่ปีหนึ่งก็มี 1 เดือนเนาะ ตีว่า 1 เดือนซะจ้า ให้การพักผ่อน นอกนั้นก็กลับไปใช้ร่างกาย อันนี้คือการมาพักผ่อน ก็ถือว่าเรายังโชคดีอยู่นะ ที่รู้จักแบ่งวันให้ตัวเองได้พักผ่อน พักผ่อน พักผ่อน โอ้ งาม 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 วันนี้มีแต่เราสองคนตายายที่นั่งอยู่ใต้อาคาร ส่งความสุขให้เอฟซีทุกคนนะคะ สวัสดีนะคะ